เอาใจสายมูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะก็ได้เตรียมเสิร์ฟคอนเทนต์เปิดดวงชะตา สิบสอง ราศีนะคะว่าราศีไหนจะเฮงยืนหนึ่งนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน MThai ค่ะ เตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่ปีมังกรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รู้ทันดวงชะตาด้วยความมั่นใจกับแอปพลิเคชัน MThai มูครบจบในแอปเดียวที่ก็จะอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตานะคะที่เจาะลึกพิเศษเฉพาะคุณกับคอนเทนต์สุด Exclusive พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีที่แม่นยำที่สุดโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะนักโหราศาสตร์ชื่อดังของเมืองไทยซึ่งทุกคำทำนายเนี่ยจะเกิดจากชุดไพ่ยิปซีลายไทยสำรับแรกของโลกนะคะเพื่อบอกให้รู้ว่าช่วงใดของชีวิตในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพที่ก็เจาะลึกไปทุกดวงชะตาเลยค่ะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้เลยนะคะ
ก่อนปีหน้าเนี่ยถือเป็นปีที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นปีของการเปลี่ยนยุคจากยุคแปดไปสู่ยุคเก้า ยี่สิบปีเราจะเปลี่ยนยุคครั้งหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยจากยุคแปดไปสู่ยุคเก้าซึ่งยุคเก้าทิศดีคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออาเซียนของเราสำหรับแอป MThai ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นที่เดียวเลยที่เราได้ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ปีหน้าก็อยากให้ทุกคนปังไปด้วยกัน ปัง ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกร ก็อยากให้ทุกคนนั้นปังไปด้วยกัน รุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยกันตลอดทั้งปีครับ สามารถที่จะดาวน์โหลด Wallpaper ในรูปแบบต่างๆได้ในแอปพลิเคชันของ MThai